ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็ไปอยู่กับผมWanboysXDKung Channel นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็จะมาโปรโมท 3 ช่องนะครับ ช่องแรก Junior PLQ นี่ครับ เห็นหน้าผมเขาโทรศัพท์ไปโรงเรียน คือเป็นน้องที่โรงเรียนนะครับ น้องป.2 นั่นแหละ โอเคนะ โปรโมท3คนต่อไปนะครับ ต่อไปผมเคยโปรโมทไปแล้วแหละอีก2คนน่ะ โอเค นี่ครับอันอัน WanboysXD Channel ตอนแรกชื่อเขายาวนะครับ แต่เขาเปลี่ยนครับ อันอัน WanboysXD Channel ก็มากดติดตามด้วยนะ คนนี้ผมก็เคยโปรโมทไปแล้วแหละแต่ผมโปรโมทอีกครั้งเพราะว่าเห็นเขา sub ไม่ขึ้นเลย โอเค นี่ก็เพื่อนผม ต่อไปคนที่เขาขอมานะครับอ่ะฮะเขาขอผมมาแป๊บนึงเอ้าทำไมเว้นวรรคไม่ได้อะหาอย่างนี้เจอปะโอเคนะครับ นี่ครับไอ้ถือปืนนะครับเขาขอมาให้ผมโปรโมทนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ทั้ง3คนไว้ข้างล่างนะครับ โอเคนะ บาย